อ่ะสวีเดสวัสดีนะครับวันนี้อยู่KoTom Channel นะครับและแล้วมันก็มานะครับ ตู้กลางนะครับผม และแล้วไอ้ตู้กลางนี่ก็มานะฮะไอ เราไม่ได้เจอกันนานเลยนะฮะช่วงนี้ไม่ค่อยว่างจริงนะฮะ พอปลดล็อกโควิดแล้วทุกอย่างกลับมาเป็นปกตินะฮะจะไม่ค่อยว่างหน่อยนะฮะคลิปอาจจะนานลงทีนะ อดใจรอหน่อยนะเพื่อนๆนะ หลายๆคนก็คงยุ่งๆแหละผมว่านะเพราะว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันปลดล็อกทุกอย่างแล้วอ่ะมันก็กลับมาทำงานปกตินะครับผมแต่นะฮะผมเตือนนะฮะแต่นะฮะ ยังคงต้องระมัดระวังตัวเองไว้ให้สม่ำเสมอนะครับผม ยังต้องใส่แมสไว้ด้วยนะเพราะว่ามันยังไม่ได้หมดไปจากเรานะครับผมต่างประเทศยังติดเยอะแยะไปหมดอยู่เลยนะ อ่ะเรามาดูตู้กลางดีกว่านะครับผมวันนี้นะตู้กลางเรานะ เป็น ราชาโจรสลัดนะครับผม นี่นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะอันนี้ก็เหมือนเดิมนะ30ที อ่ะเรามาดูกันดีกว่า ชุดนะฮะนี่เป็นชุดของผู้ชายนะ สีน้ำตาล เอ้ยก็เท่ดีนะโอ้โหแต่ทำไมต้องมีปีกวะ <laughs> ทำไมต้องมีผ้าคลุมวะไม่เข้าใจเลยอะทำไมชุดต้องมีผ้าคลุมตลอดเลยวะ แต่โอเคครับไปฝากสมุดนะผมเนี่ยฝากสมุดได้ MATK ATK 2ด้วยนะถ้าได้นะถ้าได้นะวันนี้ผมจะกดแค่5ทีแล้วกันนะผมเอาแค่นี้พอนะ มันไม่ค่อยน่าสนใจอ่ะผมว่านะ แล้วก็หมวกนะหมวกเป็น HP 5% นะ ATK 100ปลดล็อกได้เท่านี้นะ ไม่มีรูนะครับผมไม่มีรู แล้วก็หมวกผู้หญิงเป็น HP แล้วก็ MATK นะครับผมฝากสมุดได้ Def 2เลือด30นะฮะ แล้วก็ มีคุณปลาหมึกนะฮะเป็นหมวกนะ นี่เป็นหมวกแบบนี้นะทรงผมนะทรงผมปลาหมึกแต่ไม่มีรูนะครับไม่มีรู damage ต่อประเภท Fish 8% นะฮะ ประเภท Plant 8% นะฝากสมุดได้ MATK 3 Max HP 30 นะอันนี้ใช้กับ patch หน้าได้นะแต่มันไม่มีรูนะ <laughs> เอาไปตี patch หน้าได้นะ แล้วก็นี่อะไรวิกผมนะหมวกอย่างนะตัวนี้เป็นหมวกอย่างเดียวนะโจรสลัดนะ ค่า stat ทั้งหมด5นะผมพอตัด5แล้วก็ Max SP 5% นะไม่มีรูนะ แล้วก็นี้หลังนะฮะ Lumber Ghost Box นะผมไหน luck บวก8นะผมสังหารเป้าหมายมีโอกาส 4% นะฮะได้รับเงิน8นะคล้ายๆกับหลังกล่องปลาหมึกนะอันนั้นน่าจะดีกว่าด้วยซ้ำ แล้วก็แว่นนะฮะผมอันนี้เป็นแว่นนะแว่นตาเดียวนะโจรสลัดต้องมีแว่นตาเดียวนะเพิ่มความเสียหายต่อประเทศ Demi-Human 8% นะผมตีคนตีกึ่งมนุษย์ 8% นะแล้วก็ลดกึ่งมนุษย์ 8% ไม่มีรูนะผมนี่ใบหน้านี่หว่าไม่มีรูอยู่แล้ว <laughs> ฝากสมุดได้ MTK 6% นะผม ไม่มีรูนะใบหน้าไม่มีรูนะอันนี้หางนะหาง เป็นหางบล็อกนี้นะ Move Speed 5 นะผม ATK 3% ฝากสมุดได้ ATK 6 นะผม แล้วก็มีอีกหางนะฮะ หางเรือนะ Move Speed 5 เป็น MATK 3 นะอันนี้ของนักเวทนะ Ghost Ship นะGhost Pirate Ship แล้วก็ชาร์ดนั่นเองนะฮะ ที่เหลือเหมือนเดิมนะครับผม1ทีนะ5ทีนะวันนี้ผมเปิดแค่5ทีพอ5ทีพอ5ทีพอ สงวนเหรียญแมวไว้หน่อยนะ เดือนนี้งบน้อยนะ ต้องเตรียมไว้ เขาเรียกว่าอะไร ต้องเตรียมไว้ คลาสสี่นะคลาสสี่มาต้องเตรียมไว้รีนู่นรีนี่นะ มายืนที่เดิมหน่อย ข้างตู้มา จัดกันเลยดีกว่านะฮะ เรามาดู rate กันนะฮะ5ทีจะได้อะไรบ้างนะ เอ้า เฮ้ย5ทีได้หางปานิโม่เลยวะนี่มีปานิโม่อยู่ในถังนะ ทีหนึ่งนะผม ทีสองจัดไปครับ มาชุดมาเลย โอ้โมลาคอยนะผม ทีสามนะ อ้าวชานะผม ทีที่สี่นะผม Playing Card นะทีสุดท้ายนะผมทีที่ห้านะ King Bowling นะผม ไหนๆก็ไหนๆแล้วเอาให้หมดมันไปเลยเอาให้หมดไปเลยนะ <laughs> เอามันให้หมดไปเลย เอาให้หมดไปเลยไปจัดไปนะยาวๆเอาให้หมดไปเลย ชาร์จครับผม ไวเชอร์ เลดอเกต คิงโปลิง ผมว่า <laughs> ไม่น่ากดต่อนะเพื่อน <laughs> ไม่น่ากดต่อเลยนะโอ้โหดูมันแย่ว่ะ ไม่ได้หรอกกดต้องมีแล้วไม่กดได้ไง มีแล้วก็ต้องกดดิเหมือนแมวมันอยู่ในตัวมันร้อนนะฮะมันร้อน โอ้โหคิงโปลิงรัวๆเลยเพื่อนเอ้ยวันนี้ ได้นี้2ทีนะ อย่าไปคิดมากนะครับผมอย่าไปคิดมาก เรามาเกลือโชว์เพื่อนๆกันนะฮะ <laughs> โอ้โหไวเชอร์2อัน แรกแม่มเลย18 19นะฮะ แลกไป22ขาด8นะแลกมา เราสุดยอดอยู่แล้วนะ เนี่ย ไอ้นี่ผมน้อยเพราะงี้แหละเอามาแลกไอ้พวกนี้หมดนะ โอ้โหจ็อบนะฮะผมจ็อบตันแล้วมาทำไม12ทีนะผมเพื่อน12ทีนะตามนี้นะ ได้แค่อันนี้อันเดียวนะ ได้ <laughs> ATK ว่ะอยากได้ MATK มันได้ ATK ว่ะ ได้อันนี้ยังดีแล้วกว่านะได้ ATK นะ ชุดนะเอ้ยเรามีชุดไอ้นี้นี่ว่ะ มาดูเฮ้ยได้สีเฮ้ยชุด เอ้ยชุดแถมสวยว่ะสีนี้สวยให้ได้ให้ได้ แต่เราไม่ใส่นะ ฝากสมุด กับ3ฉาดนะเพื่อนนะ มี3ฉาด ลำบากต้องไปหาอีก2ฉาดนะแลกได้ไหมเนี่ย เฮ้ยแลกได้ว่ะเพื่อน ไอชุดเก่ามันแลกได้ไหมเนี่ย ชุดที่แล้วอ่ะ เฟย่าคอยชุดที่แล้วแลกได้ไหมอ่ะ ไม่น่าจะได้นะ มันยังไม่แก้ให้อีกเหรอเนี่ยโอ้โหตายละ ยังไม่แก้ให้จริงด้วยว่ะเพื่อนมันไม่ยอมให้แก้ให้เหรอ ตามนี้นะเพื่อน วันนี้ก็แต่เพียงเท่านี้นะผม ได้เลยเก็บ2อันนะ คิงโปลิ่ง3ใบพอดีเลยนะครับผมฉาด3อันนะไข่2อันนะ <laughs> เดี๋ยวไปไหนๆก็มีคิงโปลิ่ง3อันแล้วนะไป ก่อนจบคลิปนะก่อนจบคลิปเราไปเกลือการ์ดกันให้ดูอีกทีนะ ตัวนี้ก็หอมปากหอมคอนะผม12ทีนะ ตอนแรกกะจะเก็บไว้ลงไว้รีนะไม่เป็นไร เปิดให้เพื่อนๆดูกันดีกว่านะ เพื่อนๆชอบเกลือนะ <laughs> ขอให้ทุกคนไม่เป็นแบบผมนะฮะขอให้ทุกคนไม่เกลือนะฮะ หมดโควิดแล้วอะไรดีๆก็จะเข้ามานะฮะขอให้เพื่อนๆไม่เกลือนะฮะ สิ่งดีๆจะได้เข้ามากันนะครับผม ได้มีมิกนะครับผมสุดยอดนะฮะ สุดยอดนะครับผม1,800,000นะ อ่ะวันนี้ก็ไว้แต่เพียงเท่านี้ดีกว่านะครับผม อย่าลืมนะฮะรีบเก็บจ็อบเก็บ อะไรกันนะฮะให้เรียบร้อยนะเก็บจ็อบให้เรียบร้อยนะคลาสสี่จะมาแล้วนะฮะ teaser ออกมาเยอะแยะมากมายนะฮะอย่างเท่นะฮะอย่างเท่ วันนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ดีกว่านะครับผมถ้าเห็นว่าคลิปนี้สนุกสนานเฮฮาปาจิงโกะนะฮะฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะฮะผม อยู่กันไปนานๆนะฮะเป็นเพื่อนกันไปนานๆนะเดี๋ยวพอมีคลาสสี่มาเดี๋ยวผมลุยทำคลิปยาวๆเลยนะผม จะมีทั้ง stream ทั้งทำคลิปเลยนะตอนคลาสสี่มานะตอนนี้ขอพักไว้ก่อนนะฮะเดี๋ยวเร่งมือทำงานก่อนนะ ช่วงนี้ปลดล็อกโควิดนะฮะ อย่าลืมนะเพื่อนๆ ถึงโควิดจะปลดล็อกแล้ว แต่ก็ต้องดูแลสุขภาพกันเหมือนเดิมนะฮะ เป็นห่วงสุดใจนะฮะ จาก KoTom Channel นะฮะ วันนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ดีกว่านะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม see you นะฮะ สวัสดีครับ